ข้อต่อไปถามว่าพระเจ้าหรือกอดในศาสนาคริสเตียน กับพระพรหมในศาสนาฮินดู มีสภาวะเดียวกันหรือไม่ ข้อนี้ตอบว่ามันแล้วแต่จะมอง หรือวิธีมองหรือวิธีอธิบาย จะมองอธิบายให้ เห็นเป็นสิ่งเดียวกันก็ได้ จะแกล้งมองให้เห็นมันเป็นต่างกันไม่เข้ากันได้เลยก็ได้ ก็ได้อธิบายมาวันก่อนแล้วว่าศาสนาทุกศาสนามีเนื้อแท้มีนิวเคลียสเป็นอันเดียวกัน ทุกศาสนาเหมือนกับน้ำจะเป็นน้ำอะไรน้ำชนิดไหนก็ตามในนั้นมีน้ำแท้ๆอยู่ทั้งนั้นไอ้ของที่มาทำให้เป็นน้ำนั่นน้ำนี่ไปนั่นมันไม่ใช่น้ำ มันคือสสารอันอื่นเจือให้น้ำนั้นเปลี่ยน ลักษณะภายนอกแต่ภายในเนื้อแท้มันมีน้ำอยู่ทั้งนั้น นั่นในน้ำอะไรน้ำสกปรกน้ำสะอาดน้ำอะไรก็มีน้ำทั้งนั้น ให้มองดูกันในส่วนลึกอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นอันเดียวกัน หมดไม่ว่าพระเจ้าในศาสนาไหน แต่ถ้าไปเอาเปลือกนอกเป็นเกณฑ์แล้วมันมีน้ำปลามีน้ำส้มมีน้ำตาลมี น้ำคลองน้ำหนองน้ำบ่อน้ำฝนน้ำกลั่นนี่มันต่างกันไปหมด มันก็ทะเลาะกันได้ ทีนี้เดี๋ยวนี้คนทุกวันนี้มันมีหัวเป็นชาตินิยมจัด คือตัวกูของกูมันเดือดจัด มีศาสนาของกูมีศาสนาคนอื่นนี่มันเป็นชาตินิยมจัด มันจึงมองไปแต่ในทางที่ไม่เหมือนกันได้ไม่มีทางจะเข้ากันได้มัน ขัดขวางกันเรื่อยไป นี่มันมองผิด ที่แท้มันเป็นธรรมเหมือนกันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมดังที่กล่าวมาแล้วให้มองดูถึงตัวธรรมชาติตัวกฎธรรมชาติตัว หน้าที่ตามธรรมชาติ ทุกศาสนาจะสอนหน้าที่ตามธรรมชาติคือให้คนมีลมหายใจอยู่ด้วยความไม่เห็นแก่ตัว